เจริญพรพุทธมามกะทุกคนทุกท่านก็เข้ามาอยู่ใน สมบุญบรรยายธรรม สมบุญชาแนลเช่นเคย วันนี้ก็ มาบรรยาย ในเรื่อง ของกรรม พุทธวจนะ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ การแก้กรรมนั้น การแก้กรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอย่างไรท่านจงมาฟัง ในเรื่องพุทธวจนะ การแก้กรรม วันนี้ก็ หลักการพิจารณาในกรรมชนิดนั้น ควรทำหรือไม่ แต่ละกรรมนั้นในหลักกรรมนั้น เราพิจารณาดูว่า กรรมชนิดนั้น เราควรทำหรือไม่ หรือไม่ควรทำอย่างไร เพื่อจะกระทำ เป็นอย่างไรเพื่อจะกระทำ พระพุทธองค์ตรัสกับ สามเณรราหุล ว่า เธอ ใคร่จะทำกรรมใด ด้วยกาย พึงพิจารณากรรมนั่นเสียก่อนว่า กายกรรมที่เราใคร่ จะกระทำนี่ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนคนตนเองบ้าง เบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง เป็นกายกรรม ที่เป็นอกุศล มีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบาก หรือ ไม่หนอดังนี้ ท่านสาธุชน พระผู้มีตรัสกับพระราหุล พระราหุล ตอบว่า พึงกล่าวพระราหุลว่า ถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนั้นไซ เธอไม่พึงกระทำกายกรรม ชนิดนั้นโดยถ่ายเดียว นี่ราหุลเอ่ย ถ้าเธอพิจารณา รู้สึกอยู่ดังนี้ว่า กายกรรมที่เราใคร่จะกระทำนี่ ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียน ตนเองบ้าง ไม่เป็นไป เพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง ไม่เป็นไป เพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง เป็นกายกรรมอันเป็นกุศล มีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากกรรมดังนี้ ลาหุล ลาหุลเอ๋ย เธอพึงกระทำกายกรรมชนิดนี้ เมื่อกระทำอยู่ ลาหุลเอ๋ย เมื่อเธอกระทำกรรมใด ด้วยกายอยู่ พึงพิจารณากรรมนั่นว่ากายกรรมนี้เรากำลังกระทำอยู่นี่ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง เบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง เป็นกายกรรมที่เป็นอกุศล มีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบาก หรือ ไม่หนอ ดังนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่าลาหุนเอ๋ย ถ้าเธอพิจารณาถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนี้ไซ เธอพึง เลิกละกายกรรมชนิดนั้นเสีย ก็ลาหุน ถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนี้ว่า กายกรรมที่เรากำลังกระทำอยู่นี่ ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียน ตนเองบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง เป็นกายกรรม อันเป็นกุศล มีสุขเป็นกำไรมีสุขเป็นวิบาก ดังนี้ ก็ลาหุนเอ่ย เธอพึงเร่ง เธอพึง เร่งการกระทำกายกรรมชนิดนั้น เพื่อ เมื่อกระทำแล้ว ลาหุนเอ่ย เมื่อกระทำแล้ว เมื่อกระทำกรรมใดด้วยกายแล้ว พึงพิจารณากรรมนั่นว่า กายกรรมที่เรากระทำแล้วนี่ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง เบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง เป็นกายกรรมที่เป็นอกุศล มีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบาก หรือรู้สึก หรือไม่พอหรือไม่หนอ มีทุกข์เป็นวิบาก หรือไม่หนอดังนี้ ถ้าลาหุน ถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนั้นไซ เธอพึงแสดง พึงเปิดเผย พึงกระทำให้เป็น ของหงาย ซึ่งกายกรรมนั้น ในพระศาสดา หรือใน เพื่อนสพรหมจารี ผู้เป็น วินยูชนทั้งหลาย ครั้นแสดง ครั้นเปิดเผยครั้นกระทำให้เป็นของหงายแล้ว พึงถึงซึ่งความระวังสังวรต่อไป นิลาหุน ถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนี้ว่า กายกรรมที่เรากระทำแล้วนี้ ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง เป็นกายกรรมอันเป็นกุศล มีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากดังนี้ ก็ลาหุน เธอพึง ทำด้วยปิติและปาโมทย์ ตามศึกษาในกุศลกรรมกุศลธรรม ทั้งหลายอยู่ทั้งกลางวันและกลางคืนเถิดลาหุนเอ่ย นี่พระพุทธเจ้า ตรัสสอนพระราหุล ให้เข้าใจเรื่องกระทำบาปกรรมนั้นๆข้อควรทราบเพื่อป้องกันความเข้าใจผิด เกี่ยวกับเรื่องกรรม ท่านทั้งหลายสาธุชน การพยากรณ์บุคคลอื่น ทำได้หรือไม่ อานนท์ เพราะกระแสแห่งธรรม ย่อมถูกต้อง ผูกบุคคล ใครเล่าจะพึงรู้เหตุ นั่นได้ นอกจากเราตถาคต จะเป็นผู้รู้เหตุนั่นได้ นี่ก็อานนท์เพราะเหตุนั่นแหละ เธอทั้งหลายอย่าได้เป็นผู้ชอบประมาณ ในบุคคล และอย่าได้ถือประมาณในบุคคล เพราะผู้ถือประมาณในบุคคล ย่อมทำลายคุณวิเศษของตน เราหรือผู้ ผู้ที่เหมือนเรา เราหรือ ผู้ที่เหมือนเรา พึงถือประมาณในบุคคลได้ ท่านทั้งหลาย ทุกข์เกิดเพราะมีเหตุปัจจัย อานนท์ ทุกข์เกิดเพราะมีเหตุปัจจัยนั่นแหละ คราวหนึ่งเราอยู่ที่ป่าไผ่ เป็นที่ให้เหยื่อ แก่กระแต ใกล้กรุงราชคฤห์นี่แหละ ครั้งนั้น เวลาเช้า เราคล้องจีวรเราคล้องจีวรถือบาตร เพื่อไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ คิดขึ้นมาได้ ยังเช่าเกินไป สำหรับการบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ถ้าไฉน เราเข้าไปสู่อารามของปริพาชก นอกพุทธศาสนา ผู้เป็นเดือเดือผู้เป็นเดียรถีเหล่าอื่น เถิด เพื่อเป็นเดียรถีผู้เป็นเดียรถีแห่งเหล่าอื่นเถิด เราได้เข้าไปสู่อารามของปริพาชก ผู้เป็นเดียรถีเหล่าอื่น กระทำสัมโมทนีกถา แก่กันและกัน นั่งลงณที่ควรข้างหนึ่ง อานนท์ ปริพาชกเหล่านั้น ได้กล่าว กะเราผู้นั่งแล้วอย่างนี้ว่า ท่านพระโคดม ท่านพระโคตมะ มีสมณพราหมณ์บางพวก ที่กล่าวสอนเรื่องกรรม ย่อมบัญญัติ ย่อมบัญญัติความทุกข์ว่า เป็นสิ่งที่ตนทำเอาด้วยตนเอง มีสมณพราหมณ์อีกบางพวก ที่กล่าวสอนเรื่องกรรม ย่อมบัญญัติ ความทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ผู้อื่นทำให้ มีสมณพราหมณ์อีกบางพวก ที่กล่าวสอนเรื่องกรรม ย่อมบัญญัติความทุกข์ว่า ไม่ใช่ทำเองหรือใครทำให้ ก็เกิดขึ้นได้ ในเรื่องนี้ท่านโคตมะ ของพวกเรา กล่าวสอนว่าอย่างไร ท่านสาธุชน กล่าวสอนอยู่ว่าอย่างไรบ้าง และพวกเรากล่าวอยู่อย่างไร จึงจะเป็นอันกล่าวตามคำ ที่ท่านโคตมะกล่าวแล้ว ไม่เป็นการกล่าวตู่ ด้วยคำไม่จริง แต่เป็นการกล่าวโดยถูกต้อง และสหธรรมิก บางคนที่กล่าวตาม จะไม่พลอยกลายเป็น ผู้ควรถูกติเตียนไปด้วยกันหรือดังนี้ อานนท์ เราได้กล่าวกับปริพาชกทั้งหลายเหล่านั้นว่า ปริพาชกทั้งหลายเอ๋ย เรากล่าวว่าทุกข์อาศัยเหตุปัจจัยของมันเอง เป็นลำดับเป็นลำดับไป อันเกิดขึ้น มันอาศัยเหตุปัจจัยอะไรเล่า มันอาศัยเหตุปัจจัยก็คือผัสสะ ผู้กล่าวอย่างนี้แล คือ ว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าว นี่แหละท่านทั้งหลายสาธุชน การที่พวกพุทธนอกพุทธศาสนา กล่าวโต้ตอบกับพระผู้มีพระภาคเจ้าในพุทธศาสนา พวกหนึ่งเห็นว่าการกระทำกรรม เกิดขึ้นเองไม่ได้ทำเอง มันเกิดขึ้นมาเอง บางพวกกล่าวว่ากรรมนั้นมีคนอื่นทำให้ เราเราจึงได้รับกรรม บางพวกกล่าวขึ้นว่า กรรมนั้นเป็นของเราเราเองเราทำเองเราได้รับเอง เขาจึงมาถามกับพระพุทธเจ้า ให้พระพุทธเจ้าตัดความสงสัยให้แก่เขา ว่ากรรมนั้นเกิดมาจากไหน พระพุทธองค์ก็ตอบว่า กรรมนั้นเกิดมาจากการกระทำ ถ้าไม่มีปัจจัยแล้วกรรมนั้นไม่มี มันมีเกิดมาด้วยการปัจจัย ที่เราไปกระทำ เรากระทำกรรมอันใดต้องได้รับผลอันนั้น พระพุทธองค์ตอบ จะเอาคนอื่นจะทำมาให้เรา ได้นั้นไม่ได้ กรรมนั้น คนอื่นทำให้เราได้รับไม่ได้ ต้องเราเองทำเองจึงได้รับกรรมนั่นเอง วันนี้สมควรแก่เวลา เจริญพร